เปิดว่าล่ะมื้อนี้โอ้ไกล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 
สุดยอดมาก
สุดยอด สุดยอดมากเลย มาครับบัดนี้แล้วเฮาก็มากินกันครับ ข้าวไข่เจียว สวัสดีครับผมครูผู้ชายครับมื้อนี้ผมอยากกินทอดไข่ครับทอดไข่เจียวกับข้าวเนาะข้าวสวยฮ้อนๆบัดนี้สิ่งที่เฮาบ่มีก็คือ1ไข่ไข่มันเบิด2น้ำมันครับน้ำมันพืช3ซอสพริก เดี๋ยวแป๊บนึงรอแป๊บนึงนะครับ3อย่างที่เฮาบ่มีเฮาต้องไปซื้อครับไปพร้อมแล้วไปซื้อนำกันครับ เดี๋ยวป้าซื้อไข่ก่อนแป๊บนึงนะครับ เอาไข่นะครับไข่ไก่ครับ
5 ลูก 20
10 5ลูกก็ได้ครับแล้วก็น้ำมันครับน้ำมันขวดเล็กเป็นเท่าไหร่ครับ
63 บาท
63 บาทนะครับ ได้ครบแล้ว3อย่างที่เราอยากได้นะ
ขนมเพโต้น้ำกระโต
ครับผม ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไปได้ครบแล้วเฮาไปซื้อข้าวสวยครับบัดนี้ เอาข้าวนะครับข้าวหอมมะลิครับเอา10 บาทครับ ขอบคุณครับผม ฮะ
กินพิซซ่า
อยากกินพิซซ่า โอ้ยตายแล้ว ลูกน้องอยากกินพิซซ่าไปนี่ <laughs> ไปขึ้น ลูกน้องอยากกินพิซซ่าครับบาทนี่โอ้ย ตายตายตาย เปิดว่าล่ะมื้อนี้โอ้ไกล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  ฮอดร้านพิซซ่าแล้วครับถ่าย20 นาทีครับเพราะว่าเพิ่นติดออเดอร์อยู่ ตอนนี้ก็ผ่านไป19 นาทีแล้วครับเดี๋ยวอีกแป๊บนึงก็น่าจะได้ละ169 บาท ได้แล้ว ฮ้อนๆเลยเนี่ย ขอบคุณครับผม ไปดินกลับบ้านบ๊ายบายก่อนเร็วบ๊ายบายส่งจุ๊บด้วย กลับไปเฮ็ดทอดไข่บะเนี่ย ไปขึ้นรถครับ เอ้ยชุบ เบิ้นเบิ้นดิ ไปนี่พอแล้วไป ตอนนี้เราก็ได้ของครบแล้วครับมีไข่น้ำมันพืช ซอสพริกแล้วก็ สิ่ง ของแถมลูกน้องอยากกินก็คือ พิซซ่าครับกับปีกไก่ ตอนนี้เรากำลังเดินทางกลับครับ นี่ครับ ได้แล้วสิ่งที่เราต้องการไข่ กับพิซซ่า พิซซ่านี่ของแถมครับไปลงครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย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 โอ้ลงรถเองเลยวะ ถ้วยกับส้อมครับ ตอกไข่ครับตอกไข่เดี๋ยวที่กินให้เบิ้งมือนี่ เคยเห็นว่าทอดไข่ที่แสบที่สุดในโลก
ใช่แล้ว
ตีไข่ปะเนี่ย
ตั้งแต่อยู่ด้วยกันมาก็ยังไม่เคยได้กินฝีมือเนาะ
ตอกไข่ ใส่น้ำมันหอยลงไปแล้วก็ตีต่อปะเนี่ยใส่น้ำมันหอยแล้ว ชุบ ใส่ที่ละ เปิดเตาแก๊สครับ นี่เบิ่งเซฟเลย เทน้ำมันลงไปครับ ต่อไปเป็นขั้นการทดสอบครับ ว่า ไอ้ความร้อนของไข่ความร้อนของน้ำมันนี่ เหมาะสมไป อ้าว พร้อมแล้วครับ เอาลงได้ป่ะนี่ คุณแล้ว
น้ำมัน
เป็นได้ฝีมือลูกพี่ เบิ่งแต่การเอาลงอะนะ เนี่ย
อ่ะ
ครับ
ทำไร
ป๊าป๊าเอากระดาษทิชชู่รองอยู่จะให้มันดูดน้ำมันออกให้หมดครับ
ปิ่นปิ่น
ชึบ
ปิดแก๊สยัง
ปิดแล้ว วางไว้โต๊ะครับ ทอดไข่ของเรา ใกล้จะถึงเวลาได้ฉันภัตตาหารแลงแล้ว อ้าวมันร้อนนะครับ ครับผมมาครับบัดนี้แล้วเราก็มากินกันครับ ข้าวไข่เจียวของผมฝีมือผม แซ่บบ่เธอ
ยังไม่ได้ชิมเลย
บ่
เดี๋ยวชิมก่อนนะ
โห สุดยอดปะ
สุดยอด
สุดยอด
สุดยอดมาก
สุดยอด <laughs> สุดยอดมากเลย
อ้าวอ้ำเลย
อร่อยเลยครับ แซ่บหลายแบบนี้ เอาน้ำจิ้มใส่น้ำ เธอมากินน้ำจิ้มปะ
ไอเทจะเบิดได้ลูก
เทใส่จานเขาก็ได้ น้ำจิ้มที่เขาซื้อมาผมมักอันนี้มา ม้าบิน น้ำจิ้มม้าบิน เดี๋ยวเทไปนี่
ไก่ใช่ไหม
โอ้ไก่เป็นแต่แซ่บแต่แซ่บเพื่อเอาขั้นซื้อ อร่อยไหมครับ
คิดอยากกิน
นี่ครับ
หลายวันละอู้ร้อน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  ชีส วาย
ข้าวเจ้า กับไข่ห่อนๆ
โอ้ เนี่ยเบอร์เครื่อง
ใส่มันหลายดีเนาะ ไข่ก็แซ่บบ่เนี่ย พิซซ่าก็แซ่บแม่นบ่เธอ
แม่ บังลูกอ่ะ
ลูกก็แซ่บแซ่บไหมครับ แซ่บเห็นบ่แซ่บบ่มัน เนี่ย
ปุ่นอ่ะดูน้องดินดิน้องดินรีวิว
เป็นข้าวแรงเลยครับมัน
ชีสเยอะโอ้โอ้
บ่ดีบ่ได้เฮ็ดเด้เนาะเธอเนาะ
บ่ได้กินน้ำ
<laughs> ส่วนหลายสิเป็นการซื้อครับ บ่ อร่อยมากว่ะ
แซ่บมาก
แซ่บมาก นี่ครับ โดนๆได้เฮ็ดเทื่อ บ่แม่นหรอก เฮ็ดบ่เป็น
อันนั้น มี อันนั้นมี อันนั้นมีก้าง
อันนี้มีก้าง
มีก้างบ่
ไก่มีก้าง
อันมีก้าง
ชิมไก่ดู
อันนี้ก้าง
เนี่ย
มีก้าง
คล้ายๆกับที่เขาเฮ็ดบ่เธอ เธอลองชิมเบิ่งเธอสิรู้ ว่ามันรสชาติเดียวกันเลย
รสชาติ มันรส
เห็นบ่ ไก่นี่ผมเฮ็ดเป็นนะ <laughs> หัวยัง
ฮะ
หัวยัง
อืม อืม
แซ่บเป็นเลี้ยนอยู่
เป็นไก่
แซ่บปะ
ไก่
อร่อย
ไก่อะไรครับ
ไก่ ไก่ ไก่ตีไก่
ไก่อะไร
ไก่ไก่ไก่
ไก่กุ๊กกุ๊กไก่ปะ
ตุ๊กไก่เนี่ยตุ๊กไก่งานนี้
อยากรีวิวอยากเว้านำ
โอ้น้องอยากพูดด้วยบ่
ให้ลองชิมดูสิกับข้าวนะอร่อยไหม
หิวข้าวอ่ะมื้อ
รู้แล้วไม่ได้กิน กินดีๆลูกกินดีๆ ไม่เอาข้าว ข้าวใส่ด้วย โอ้ยน้องดินก็ชอบ หอยก็จับนะ
รับตาเฮ็ดก็แซ่บ ไข่เจียวนี่
อร่อย อยู่
สมัยเป็นเชฟอยู่กรุงมาดริดก็ทอดแต่ไข่เนี่ย
เอาเมื่อกี้คือว่าโยนอหย่างเกาะ
<laughs> เอาไว้ง่ายมาก
ก็ไปอยู่หลายประเทศ
ง่ายมาก ไปอยู่เนปาล2 ปี
เมื่อกี้ยังอยู่ในป่าอยู่มันนี่ โดดมาอหย่างเกาะกรุงหยังเกาะ
กรุงมาดริด
เออ เดี๋ยวสาสักพักเด้อบัดนี้สิไปอยู่ใส่
อยู่เนปาล2 ปี ง่ายไปมาดริด เพราะว่าเพิ่น
ไล่ออก
ไล่ออก <laughs> พอออกจากมาดริดก็ บินกลับมาไทย แล้วก็มาเฮ็ดงานอยู่จั่งซี้ล่ะ <laughs> จริงๆเธอ
ไม่อันหยัง
ฮะ
ที่มาอยู่โรงเรียน
มาเรียนมาเรียน
ที่มาอยู่โรงเรียนเนี่ยมาเป็นภารโรงเหรอ
มาเรียนมาเรียน
คิดมาตั้งโดน
บิน จากมาดริดกลับมา
อืม
มาเรียนอยู่เนี่ย
อืม อยู่ไทย
มาเรียนต่อป.2 บินไปเฮ็ดงานอยู่เนปาลตั้งแต่อายุได้3 ขวบเนาะ
ผู้ใดรับทำงาน
ทอดไข่เป็นแต่3 ขวบก็คิดเบิ่งเอาโลด
อืม อร่อยดีอ่ะคุณป้าไก่
เห็นปะ เขาว่ามันใส่น้ำตาลเพิ่มบ่
ใช่เขาว่ามันหวานกว่าของป๊าป๊าทำ
เอาอีกไหมครับอ้ำอีกไหม
ไอ้
อ้ำอีกให้เขาอ้ำหน่อย ให้น้องอ้ำนะ
ทำอะไรไก่มันเผ็ดอ่ะ
นี่ เอาข้าวอีกไหม
เอา
ให้ป๊าป้อน คนเก่ง
ไหนอร่อยมากบอกพี่สิอร่อยมาก
บอกพี่ๆที่อร่อยมาก
อร่อยมาก
ทำยังไงทำมือยังไงอร่อยมาก
อร่อยมากโอเค <laughs> อร่อยมากก็ท่านเพิ่นว่า
โอ้ย
เขาแรงครับ
ป้าทำไมไม่กิน
เขาอยากกินทอดไข่
ดูดูดู
กินเบิร์ดผู้เดียวหาหน่วยละ กินข้าวกินนะ เขาสิเบิร์ดเลยเธอ
ทำไม
ใครยังบ่เบิด เบิดพร้อมกันแล้วไป
ถุงน้ำหมดแล้วบ่
ถุงยังมีถุงเดียว น้องดินกินข้าวอีกครับ
หมดยัง
กินได้หมด กินได้หมดนะ
เดี๋ยวจับ
อย่าจับครับอันนั้นมันเผ็ด
ช่วงเยอะมากเลย
เอา
อิ่มละ
อิ่มแล้วบัดนี้ น้องดินอิ่มแล้วครับ ใช่ไหม
ไอ้
น้องดินอิ่มแล้วครับ
อยู่น้ำมัน นี่เหรอป๊า
เขาเบิดอยากใครเขายังเหลือปะเธอบ่กินปะ
ป้มๆตัว
เธอบ่กินปะ
ได้เขานะ เขา เรากินจะกินอยู่ กินสองคำสามคำ
กินดำด้านนี้
โอ้ลูกอยากกินเหรออ่ะ
อิ่มแล้วมันบ่ เก่งจังเลย
มันแสบก็เลยอยากกินอีก
เห็นบ่ฝีมือเขา สุดยอดป่ะ
โอ้ย อืม
เบิดละ นี่เอาไว้ให้ลูกเนาะ ไว้ให้ลูกเด้อ
คือกินอีกป่ะล่ะ
บ่รู้แล้ว เบิดละ ไข่ เอฟเฟกต์ฟง
อร่อยจัง อร่อยจังอ้าว
โอ้ยเพลงมา
อร่อยจังบ่
เดี๋ยว
ครับตอนนี้ ไข่ผมก็เบิดละข้าวก็เบิดละเหลือแต่ ลูกที่ยังบ่อิ่ม กับลูกน้อง ที่ยังบ่อิ่มครับ
ไม่
ยังไม่อิ่มบ่ ลูกชายยังบ่อิ่มครับเดี๋ยวให้ลูกชายกินต่อไปแต่สำหรับคลิปนี้ผมขอจบไว้เท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดติดตามให้นำแน่ด้วยครับสำหรับมื้อนี้บ๊ายบายสวัสดีครับครับก่อนเร็ว ครับโอเค